ตอนจะตีเชือกไอ้หนที่สองอะ ลองมาบีบดูก่อนไง
อืม
พอเรามาบีบดูปั๊บมันก็เป็นน้ำนมพอเป็นน้ำนมปั๊บผมก็เลยเอาตีหอบมาตีไล่
อืม
ตีเนี่ยตีอีกรอบนึงแล้วก็หมักอีกรอบ
อันนี้ เจ้าของนาพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อแลบ
ชื่อแลบ พี่แลบนะครับ อำเภอพิชัย ตรงนู้นทหารโน้นที่ว่ามันอยู่เขตตอนใช่ไหม
ใช่ทางนู้นทางหาดตะแควต่อ
อ๋อโอเค โอ้ดูนาพี่แกหมักเท้นเดอร์ไปแล้ว ขยองเดินเต็มเลย นู่นครับ
ประมาณ7-8 วันนี่แหละ
โอ้นี่ก็เหมือนกันครับขยองเดินขึ้นเพียบเลย
ปั่นก่อนนะ ปั่นแล้วมันเอายามาฉีด
ปั่นก่อนแล้วก็ย้ายฉีด
4-5 วันมั้งแล้วก็มายันทีหลัง
กี่ไร่นะพี่ตรงเนี้ย
แปด
8 ไร่
เดี๋ยวดูรอบนี้เอาคอยดู
นี่ครับ
ผมเป็นคนทำนาแล้วผมมองดูมันน่าจะดีอะ จาก
วัชพืชน้อยมากเลย
ไม่มีอย่างนี้แสดงว่ามันก็ต้องดีแหละ
น้ำเขาอีกหน่อยก็ รูปเชือก หวานได้เลย
หวานเลย
โอ้หาเม็ดข้าวไม่เจอเลยเนาะ เหมือนมันย่อยไปเลยอ่ะ
เอาปั่นก่อน
ปั่นก่อนปั่นแล้วก็ฉีด
ปั่นก่อน ปั่นแล้วก็ฉีด
ปั่นแล้วฉีดเหรอ
ปั่นแล้วก็ฉีด
ก็ไถดาไว้เหมือนกันยังไง
ได้
ไถไหม
ไถทิ้งไว้พี่นี่ น้ำประดิษฐ์เอาน้ำเข้าเลย
น้ำเข้าแล้วรถปั่น
น้ำเข้าฉีดก่อนก็ได้แล้วค่อยลดปั่น
ได้เหมือนกัน
ฉีดก่อนก็
ได้หรือว่าฉีดก่อนก็ได้ได้เหมือนกัน
ท่วมที่ไถมั่งไม่ท่วมมั่งไม่เป็นไรมั่ง
อย่างนั้นแหละ
ไม่เป็นไร
เป็นไร
ฉีดไปเลย อัดน้ำให้ไม่ต้องเยอะ ให้สักท่วมฝ่ามือเราอ่ะกะเอาอ่ะ
เพราะนามันส่วนมากมันจะไปลึกข้างนามันจะตะไคร้อย่างนี้
เอาไม่เป็นไรนั่นช่างมันเราเอาที่แบบว่าเป็นโคกๆอะไรเงี้ย เราเอาให้น้ำมันเราดูว่าให้น้ำมัน ท่วม เนี่ยอย่างเงี้ยกำลังสวยเลยเนี่ยถ้าลูบอีกทีเนี่ย แจ่มเลย
ปีแล้วได้กี่เกียนอ่ะ
5
5 เกียน
8 ไร่ได้5 เกียน
ไม่อยู่บอกเลยดูสภาพแล้วถ้าเกิดอีดีเยอะๆอย่างนี้นะ
งวดแล้วได้ 4 เกียนกว่า
เนี่ย
รอบนี้มันต้องไล่
ไม่ได้5
มันต้องเยอะกว่า
ละเกียนเนาะนี่ไงคนทำนาเหมือนกันเนาะ
คนดำนา
ดูเห็นเลย
ดูอะไรแล้วพอเรามาดูคุณภาพแล้วบอก อีดีดเยอะๆนะ
อ่า
นายดีดเยอะนะมันต้องหุ้มเนาะ
ใช่
มันก็หุ้มแต่มันก็หุ้มน้อยหุ้ม
มันเหมือนว่าจะไม่มีขึ้นเลยเนาะ มันเบาเนี่ยถ้ามันแห้งเงี้ยธรรมดามันขึ้นแล้วเนี่ยมันแตกแล้วขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้ย3 วันแค่แล้วพวกเนี้ย
ใช่ไหมลุงแดง
3 วันนี้มันก็ไหลแล้ว
ของลุงแดงเบาเนาะ
เบาอีนู้นน่ะ
4-5 วันแล้วก็
แต่น้ำมันแห้งไว้อีนู้นน่ะน้ำแห้งไว้เราแค่เอาฟางไปเป็น
อ่า
เอาลงไว้เหมือนกัน
ปุ๋ย ในตัวไอ้นู้นน่ะ
เนี่ยขยองเดือนเพียบเลยอ่ะ ข้าวจะไม่ดียังไงล่ะรอบนี้
เยอะ เอาแค่10 ไร่ก่อนไงทดลองไง
ลองก่อน
ทดลองออกมาเพราะไม่ได้
เดี๋ยวนี้ประมาณสักกลางเดือนละกลางเดือนก็สูบน้ำใส่ได้แล้วเนี่ย
อันนี้ก่อนจะมานั่น เอามือมาจับเม็ดข้าวก่อนไงเอามาบีบดูก่อนเอ้ยมันเละแล้วนี่หว่าก็เลย
เละแล้วมันก็นั่นแหละ
เอาอีหอบมาย่ำอีกที
เป็นไงพี่แหลบเละเลยใช่ไหมเป็นน้ำนมเลยใช่ไหมไม่ข้าวอ่ะ
มันเป็นน้ำนมบีบออกมาเป็นน้ำนมเลย
ตั้งแต่หมักตัวนี้ไปนะ
นั่นแหละ
ไม่ต้องมาถ่าย
เออ
ก็เลยมาบีบดูก็เลยมาเอาอีหอบมาตีอีก
ตอนเกี่ยวต้องมาถ่าย
เอาน้ำขึ้นมาจากข้างล่าง
สองแสดงว่าพี่ ปั่นไปสองหนแล้วใช่ไหม ย่ำใช่ไหม
ย่ำ
สองหนแล้วเนาะ
ปั่นหนนึงแล้วก็มาย่ำอีกหนนึง
อ่า
ย่ำเองหนนึง
เนี่ยพี่เอา
ดีเลยเนี่ย
พยายามเนี่ยเอาเนี่ยเอาน้ำใส่แช่ไว้
ใช่เดี๋ยวเอาอันนู้นน้ำข้างล่างเป็น
หลักมันขึ้นชุ่มมาเนี่ย
พี่
น้ำยาทั้งนั้นข้างล่าง
พี่แช่ไว้เลย
ยิ่งนานยิ่งดี แต่อย่าให้น้ำแห้ง
พี่แช่ไว้เลย แช่แล้วถ้ามีเวลาถ้าเราไม่นั่นก็เราก็มา ย่ำเล่นๆก็ได้คราวเนี้ย รอบเนี้ยพี่ย่ำปุ๊บพี่จะรู้สึกว่าดินมันฟูนั่นเลย มันจะย่ำง่ายเลย เละเลยแหละเละคือว่าเละเป็นโจ๊กเลยแหละ
เนี่ยข้าว10 กว่าวัน15 วัน20 วันนั้นจะเขียวก็ไม่ใช่ก็ดูเอา
เนี่ย
ภาพนี้นะ
รู้น้ำอดีต เดี๋ยวหวานปุ๊บอะ20 วันนะดีไม่ดีไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยเชื่อผมไหม เขียวเลยเขียวยาวเลย พอดินดีแล้วเนี่ย ถ้าดินไม่ดีขยองเดือนไม่ขึ้นขนาดนี้หรอก น้ำผมมันยังไม่ขึ้นขนาดนี้เลยไม่มีเลยนะ ที่ว่าไม่ได้ผม ตอนที่ว่าผมไม่ได้ใช้ไม่ได้หมักอะ แต่ไม่รู้มันมาจากไหนมันมาของมันเองขยองเดือนเนี่ย
ดินดีนี่น้ำดี
ใช่ เนี่ยผลงานเท้นเดอร์
พยายามเอาน้ำเลี้ยงเข้าไว้
น้ำเลี้ยงไว้
ไม่ให้ถ้าเรายังไม่ทำก็
ตอนน้ำอยู่ใกล้บ้านนี้เนี่ย
สูบน้ำ
นี่นาอยู่ใกล้บ้านดูแลง่าย
ใกล้บ้านน้ำเลี้ยงเข้าไว้
เยอะกว่านี้นิดนึง
ใส่กันนี่เลี้ยง
แค่หลังแล้วก็